สวัสดีค่ะ นาคาพารวยนะคะ เดี๋ยวมาพบกับหุ้นไทยตลาดเช้านะคะ หุ้นไทยช่องเก้าแล้วก็หุ้นไทยเที่ยงประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เดือนสี่ หกสาม นะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตนะคะ ย้อนนะคะ แนวทางของหุ้นไทยนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสี่ หกสาม นะคะ ว่าผลมันออกอะไรกันบ้างนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ผลมันออกหุ้นไทยตลาดเช้ามันออก ห้าสองหนึ่งกับหกแปดนะคะ ตรงนี้นะคะเราเข้าตัวกันนะคะ ตัวหนึ่งสองนะคะ เน้นๆนะคะ แล้วก็ในเมื่อเรามาดูตัวแนวไล่นะคะ แนวไล่ตรงนี้เราไม่เข้าเลยนะคะ เข้าแต่แนวตัวกันนะคะ หนึ่งสองนะคะ ต่อไปมาดูหุ้นไทยช่องเก้าเช้านะคะ มันออก เก้าห้าหก กับ ศูนย์สาม นะคะ ตรงนี้นะคะ เข้าเด่นหกนะคะ แล้วก็เข้าตัวกัน หกสาม ด้วยนะคะ กับ สามศูนย์ นะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าใครเล่นแนวเลขไล่ห้าจะได้ตัว ห้าหก ด้วยนะคะ ยังไงตรงนี้ก็ยินดีด้วยนะคะ สำหรับคนที่ได้ตัวหุ้นไทยนะคะ ต่อไปหุ้นไทยเที่ยงนะคะ ผลมันออก ศูนย์ห้าสี่ กับ เก้าเก้า นะคะ ตรงนี้เข้าเด่นสี่ เข้าเด่นห้านะคะ ที่สำคัญเจาะเน้น สี่ห้าห้าสี่ ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็แสดงความดีใจกับคนที่ดูหุ้นไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เจาะเด่นรวมมิตรสามรัฐนะคะ ผลมันเข้านะคะ สี่ห้า นะคะ เข้าตัวเด่น สี่ห้า เลยนะคะ แถมเข้าเจาะเน้น สี่ห้า กับ ห้าหก ด้วยนะคะ เข้าตัวกัน หนึ่งสอง นะคะ เข้าแนวเลขไล่นะคะ เลข ห้าห้าเก้า นะคะ ยังไงตรงนี้ก็ยินดีกับคนที่ถูกเจาะเด่นรวมมิตรด้วยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวมาดูวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนสี่ หกสาม นะคะ ว่าจะมีสถิติยังไงนะคะ เดี๋ยวลองดูกันค่ะ ขออนุญาตปรับให้เพื่อนๆเห็นชัดๆนิดนึงนะคะ แนวทางหุ้นไทยประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนสี่ หกสาม นะคะ นาคาพารวยนะคะ เจาะได้นะคะ เด่นตลาดเช้านะคะ มีหนึ่งนะคะ มีสองนะคะ มีสามนะคะ เจาะเน้น หนึ่ง สอง สอง สาม แล้วก็ หนึ่ง สาม นะคะ อย่าลืมมองตัวกันสามตัวตรง แล้วก็ตัวแนวเลขไล่ด้วยนะคะ ต่อไปหุ้นไทยช่องเก้าเช้านะคะ เจาะเด่น สอง สาม แล้วก็สี่นะคะ เจาะเน้น สอง สาม สอง สี่ แล้วก็ สาม สี่ นะคะ อย่าลืมมองตัวกันสามตัวตรงแนวเลขไล่ค่ะ ต่อไปหุ้นไทยเที่ยงนะคะ เจาะเด่นมีเก้า มีศูนย์ มีหนึ่งนะคะ เจาะเน้น เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง แล้วก็ ศูนย์หนึ่ง นะคะ ตรงนี้อย่าลืมมองตัวกันสามตัวตรงแล้วก็แนวเลขไล่นะคะ ต่อไปเจาะรวมมิตรสามหุ้นไทยนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆขี้เกียจคิดก็มาช่องเดียวเลยก็ได้นะคะ เจาะเด่น หนึ่ง สอง สาม นะคะ เจาะเน้น หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม แล้วก็ตัว สาม สอง นะคะ ยังไงก็อย่าลืมตัวกันสามตัวตรงแนวเลขไล่ด้วยนะคะ ยังไงก็ค่อยๆดูสถิติของนาคาพารวยไปนะคะ ยังไงก็ขอให้คนที่ติดตามนะคะ ถูกหวยรวยกันทุกวันปังๆนะคะ ใครยิ่งแชร์เยอะก็ยิ่งถูกเยอะนะคะ ได้บุญด้วยนะคะ แชร์บอกต่อนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะกดกระดิ่งติดตามก็จะได้รับผลในการทำคลิปของเราก่อนใครนะคะ เพื่อนๆได้มีเวลาดูสถิตินะคะ ยังไงวันนี้ก็ฝากนะคะ กด subscribe กดถูกใจกดกระดิ่งด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้รวยๆเหมือนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ